โอ้ติดบ่นอนเนาะเอา อึดโอ้ตา <laughs> ตลอดปลอดภัยเด้อพาหลานพอหอดเฮือนหอดซานเด้อ
ไฟตาไฟตา
บุ้ยพี่น้องระบบมาตรฐานระบบไฟเอาโชว์ระบบไฟ <laughs> ออกมาออกมาออกมา เฮือนน่ะ นี่ครับเองนักเลงพ่อเพิ่นว่า ขับรถดีๆนะลูกนะ บายบายหลงไหลบายบายลูกบายบาย
ไปหาปูแล้ว ลงรถซาเล้งแล้วไปหาปูตัวปูเลิกงานแล้วเลิกงานไปเนาะพ่อเอ้ยพ่อ
พี่น้อง
พ่อเอ้ย พ่อโจ
ทางพี่ทางพี่
ฮะ
ทางพี่
ทางไหนซ้ายขวาหน้าหลัง
ทางพี่ทางพี่
ทางไหน
เอ
เอามาเบิ่งมาเบิ่งกอดขั้นเด้อเนี่ย
้ย <laughs> บาดพี่น้อง
เอากอดขั้นมาฝาก
อุ้ยจักไผเป็นพ่อไผเป็นลูกบ้านนี้พี่น้อง
ปัญญา นั่งเมืองเลยเนี่ย
เอ้ย
เพื่อนนะ พญานางเมืองพญานางเมือง
ใหญ่เทียมพอแล้วพี่น้องเอ้ยบักหลงรักหลงไหล
เพื่อนนะ
ของดอกแก้วใจดี
เอา ข้าวเดียววะ
เออ
เพื่อนนะ
เอาเดียว
ครับ แต่ว่าส่วนที่ท่านได้หาวดอก ไป หมดตำยาอยู่
<laughs>
ยาวัคซีน
เอาเดี๋ยวพาหลานไปนั่งพุ่น พาหลานไปนั่งตัง ครับกราบเจริญสุขเจริญศรีเจริญมั่งเจริญมีเจริญดีเจริญชัยพี่น้องที่รักและเคารพที่กำลังรับชมช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ Channel นะครับผมพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> มาพอกันกับเสียงหัวเราะรายงานตัวลูกรายงานตัว
ครับผมดอกแก้วขิดตัวแล้วผมไม่ได้ก้มครับผม
ดอกแก้วใจดีลูกไส้คนใหญ่ของพ่อใหญ่โจศักดิ์ใจดี
ครับผม
นั่งอยู่นี่ <laughs> แม่นไผแก้วเนี่ยแม่นไผเนี่ยอุ้มอยู่เนี่ย
เอา นะ
แม่นไผอุ้มอยู่เนี่ย
ลูกชายหลาครับ
<laughs> บักหลงอ่ะ
หลงรักบังหลงบังหลง
บักหลงตีเนี่ยป้าดตัว
ตกแล้วตกแล้ววันตกแล้ววัน
อุ้ย เอ้า ตอนนั้น เอ้า นี่ก็ได้ซาลาเปายังบอกเร็วซาลาเปายังบอกซาลาเปายังบอกป้าดเอามากวนน้องมันเห็นขนมตัวแก้ว <laughs> เห็นขนมร้านขนมมันมีแห้งเตรียมกล้องผู้ลือเลยบ้านเนี่ยอย่าบอกเร็ว
เอาไปเพิ่นเอาไปเพิ่น
ไปโอ้ยแม่งเหยียบร้านซะแล้วเนาะ ครับพี่น้องนี่คือ โมเมนต์ไอกับน้องดิอันนี้คือพ่อเนี่ยพ่อเนี่ยอันนี้ลูกเนี่ย
ครับผมครับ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 
หลงรักหลงไหลเด็กชายหลงรัก ตอนนี้
ได้ 6 เดือนครับ
อายุได้ 6 เดือนกว่า
จะเข้า7 เดือนแล้วครับ
วันที่19 ตุลานี่เต็ม7 เดือนนะลูกเนาะ
ครับผม
หลังจากที่เบ้าโจซักอัปเดตไปแล้วรอบหนึ่งนะครับมือนั้นไป
แรงครับ
มือนั้นตอนเข้าไปได้5 เดือน
ได้5 เดือนครับ
ใหญ่ขึ้นมา2 เดือนป๊า ดโถพี่น้อง มามา
แต่มื้อนี้อารมณ์บ่ดีครับมื้อนี้
เป็นจังไดลูก
ไปฉีดยาครับ วัคซีนครับ ฉีดยาวัคซีน
ตั้งไข่ล้ม ตั้งไข่ล้ม แล้วก็ต้มไข่กิน แล้วก็ตั้งไข่ล้ม แล้วก็ต้มไข่กิน
คุณแม่ คุณแม่
ติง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 
ของผมเด้อ ของผม ของผม ของผม
เป็นตาออนซอนพี่น้อง
ครับ
เอ้ย คือกันบ่พี่น้อง เฮียงหน้าดูแก้ว แม่งสำเนาถูกต้อง <laughs> สำเนาถูกต้อง ลูกพ่อจังได๋มันคือแม่กะด้อกะเดี้ยแท้ <laughs> อันพาหลานไปฉีดวัคซีนมาติล่ะ
ครับผม
พาลูกไปฉีดวัคซีนจักเข็ม จักเข็ม
เข็มเดียวครับ
เข็มเดียว
เข็มเดียว เข็มเดียวก็เสียวได้
รอบที่เท่าไหร่
สุดท้าย
เอ้ย อ้ายมันไปไส อ้ายมันบักซีให้ไปไส
ไป โอ้ย บ่อยากเว้านะครับ
เอาน้องซอยบ่
นักกีฬาไง
เอาน้องซอยพ่อบ่
เป็นบางข้าวครับ
เป็นบางข้าว
ครับ
เอ้ย นี่แหละพี่น้อง เป็นตาออนซอนหลาย อันนี้คือ
ไม่ธรรมดาได้บ่เนี่ย
สิ่งมหัศจรรย์ของโลก
ไม่ธรรมดาได้บ่เนี่ย
พิเศษแบบใด
รถ 10 ล้อก็แก่บ่ได้
เป็นหยัง
น้ำหนักเกิน
<laughs> น้ำหนักเท่าไหร่ตอนนี้ ชั่งมื้อเช้า น้ำหนักก่อนขึ้นชก
8 กว่าพุ้นติ
8 กิโลกรัม
ครับ แต่ว่ายังบ่อุ้มบ่ได้เลย บ่ไหว
โอ้ บ่แม่นสิ
อุ้มบ่ไหว
บ่แม่นสิไปหา 9 50 แล้วบ่
แต่บอกเคียร์ลูกบ่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้
เอ๊ะ เคียร์บ่ไหวแล้ว
เคียร์บ่ไหวแล้ว ใส่รถอยู่เอาครับ
จักหน่อยลูกสิได้เคียร์พ่อพี่น้อง <laughs> ผมชื่อเด็กชายหลงไหล หลงไหลใจดี หลงรักเนี่ยนะ
อันนี้ก็ไงก็อากับไอ้เนี่ย ไงก็
เป็นธรรมดา ไหน ไหน ไหน
ไปเล่น
เอา อุ้ม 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 อุ้มพาไปเล่น อุ้มพาไปเล่นทางพุ้น เออ อยากไปแล้ว อยากไปแล้วพี่น้อง อยากไปแล้ว อุ้ม อุ้มพาไปเล่น อุ้มพาไปเล่นทางพุ้น
จึง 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 นี่ดนตรีบ่ได้ได้บ่ หา
เปิดเพลงให้เต้นพอดี
ครับผม หาลง จึง นั่นน่ะ นั่นน่ะ ร้องเพลง ร้องเพลง
ร้องเพลง ร้องเพลง ได้ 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 นี่แหละพี่น้อง ผู้ลางคนถามเข้ามาหลายทีเดียว
ถามว่าไงบ่
ถามว่า เอ้า มันแม่นลูกเราอีหลีบ่ ว่าซั่นว่า เออ มันแม่นตีทำท่าขึ้นมา เอายืนยันกับพี่กับน้อง
บ่ได้อุปโลกน์ครับ ของแท้ครับ แน่นอนครับ
ของแท้
ครับผม
ปั้นมากับมือ
ครับ
เออ ผลิตเองกับมือ
กับมือ
เออ อันนี้คืองานทำมือพี่น้อง
เอา ทำด้วยมือ
ปั้นเองกับมือ
ปั้นเอง
เออ มุดเข้าไปปั้นเลยละจังคือกันคักแน่ปานนี้ <laughs> เออ เป็นตา
อยากได้แนวบ่ยากครับ ทับปี้คือหมูนี่แหละครับ
เออ ก็อยากได้แนว
ครับ
เออ อยากได้แนว อันยังเกาะ
ทับปี้คือหมูเนี่ย
เอาหาทับบ่ติดเด้
ทับไม่ก็ได้ บ่ได้ยากพอเม็ด
เป็นตาออนซอนพี่น้อง เอ้ย ลูกกับพ่อท่อกัน เออ บ่าวโจศักดิ์ก็ว่าสิไปยามอยู่จักมื้อพอดี มื้อนี้เพิ่นมายาม เอาอย่าหยอกหลาน พอแห้งได้ไหมล่ะ มักซั่นติแก้ว
มักจังซั่น
เออ มักซั่นติ แม่เพิ่นไปหยังแม่เพิ่น
แม่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวครับ
แม่เพิ่นเฮ็ดกับข้าว
ครับผม
เออ ยามเว็นไปเฮ็ดงาน
เฮ็ดงานครับ
ผู้ใดเป็นผู้ดูแลหลงไหลบัดนี้
ผมกับยายครับ
โอ้ เปลี่ยนเวรกัน
เปลี่ยนกะกันครับ โอ้ย ครับ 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 เป็นบัดครับ ครับ ครับ ครับ
สิเอาอีกบ่ผู้ที่สาม
ปิดอู่เหรอครับ
อย่าว่าเอาอีกต่อ มันยากนำพ่อ แต่ส่ำนี้ก็คิดยากนำบ่แฮงแล้ว เป็นตาออนซอนครับพี่น้อง นี่คือลูกชายหล่าของดอกแก้วใจดี
ขอนครับ เด้อ ขอน ขอน ขอน
ลูกชายหล่า มุ่นขอนติ
มุ่นขอน
มีหยังล่ะมุ่น อย่าว่าขี้ฝอยเด้อ <laughs> อันนี้คือลูกชายหล่าของดอกแก้วใจดี ส่วนลูกชายคนใหญ่อยู่ ม.ใดก็บอกสิเฮย อยู่ ม.ใด
ม.5 ครับ
อยู่ ม.5 แล้วติเอา
ครับผม
พ่อว่า ม.3 แหม
บ่ครับ
ม.5 แล้ว
ม.5
โอ้ เป็นบ่าวใหญ่แล้วตัวเขาว่าซั่น นะครับ ตามมาติดๆ นี่ก็คือบ่าวหลงไหล เด็กชายหลงไหล หลงรัก หรือว่าหลงไหล อยากกลับแล้ว อยากกลับแล้ว
อยากกลับแล้วครับ
เอา นะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องฟังเป็นระยะระยะในการรับชมรับฟังสำหรับหลานชายนะครับ หัว
หัวแก้ว
ลูกหลานชายนี่หัวแก้วหัวแหวน แต่ว่าลูกชายนี่หัวแก้ว
มันเสียเร็ว ตะกัว
บ่ หลานชายพ่อนี่หัวแก้วหัวแหวนอยู่ แต่ลูกชายตัวแก้วเองน่ะ หัวแก้วหัวขวด
เจ้า ไหลอยู่ ไหลอยู่ ย่ำอยาก
เอา นะครับผม พี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องกับการเจริญวัยของเด็กชายหลงไหล
ย่ำคืออยากกันไหลอยู่ที่บาท
นิสัยจั่งซั่นแหล้ว อีอุ้มสั่งบ่แต้หูมันจักบาทเนาะ
เออ
มันสั่งร้อยได้แท้
ให้ปู่มาส่งบ่ แม่งเข้าตา เออ ว่า
เออ ให้พามันกลับแล้ว มันค่ำสิค่ำเพิ่น
ครับ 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 ครับ
เพิ่นเห็นแม่เพิ่น พี่น้องเห็นแม่เพิ่น
ครับก่อน ครับก่อน ครับก่อน
จ้า จ้าแม่ จ้า ครับ ครับแม่ก่อน ครับ ครับเร็ว ทุกครับเร็ว ทุกครับ ทุกครับ ครับ ครับเร็ว ครับเร็ว
ขี้คร้านเฮ็ด
ครับ
ขี้คร้านเฮ็ด ขี้คร้านเฮ็ด ขี้คร้านเฮ็ด
บาดเมื่อผู้ใดขับรถทำ
ผมแหละครับ
ขับเอง
ครับ
สิได้เดินลาพี่ลาน้องเดินทางกลับ
ครับผม กลับ
เดี๋ยว
คำว่า
มื้อหน้าจั่งค่อยอัปเดตใหม่
มื้อหลัง มื้อหลัง
มื้อหน้าตัวเนาะ มื้อหลังคือผ่านมาแล้ว
โอ้ มื้อหน้า
มื้อหน้าคือไปทางหน้า
ครับผม
เดี๋ยวบ่าวโจศักดิ์ก็สิไปอัปเดต หรือว่าอัปเกรดการเจริญวัยของเด็กชายหลงไหล
แต่ว่าบ่แม่น ว่าสิ บ่แม่นผู้เดียวเด้บ่ สองคนบ่เด้
เดี๋ยวเนี่ย
ครับ
ของผู้ใดอีก
ของน้อง
ของน้อง
น้องของเมียนี่ล่ะ
ของน้องเมีย
ครับ ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิง
ผู้ใดเลี้ยงอีกวะ
ผู้หญิง ยาย
ยาย
เปี้ยกากันเอาละ
เปลี่ยนกากันเอา
ให้ดีกว่านี้อีก
เออ เอา โอเค ขยายพันธุ์ไป
ครับ
พันธุ์นี้ พันธุ์นี้หายากพี่น้อง ต้องอนุรักษ์ไว้ ต้องรักษาไว้ ฝนสิห้ามทางบ่ขึ้นว่าลูก
พ่อ ค่ำไงพ่อไปส่งแล้ว
โอ้ย รถมีหลังคาอยู่เนาะ
หามันเปียกแล้ว หลังคานั่ง ข้างหน้ามีหลังคาไหมครับ มีกระจกไหม เออ อยากกลับแล้ว
อยากกลับแล้ว อยากกลับแล้ว เอา คลิปนี้ก็ให้พี่ให้น้องมีความสุขกายสบายใจ เงินทองของใช้เต็มถุงเต็มไถ่ กินอย่าบก จกอย่าลง มีแต่ความ
สุขความเจริญ
สุขความเจริญยิ่งขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้ดังใจมักใจปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อ
สาธุครับ สวัสดีครับ
นะครับผมพี่น้อง นี่คือยานพาหนะคู่ใจของดอกแก้วใจดี
<laughs>
หมายคือวางสันลูก
เอาใจยังไงบ่
ผู้ใดขับเนี่ย
ผมครับ
เอ้า คือว่าให้อุ้มขับ
นั่น
โอ้ ติดบ่นอเนาะ เอา อึด <laughs> ตลอดปลอดภัยเด้อ พาหลานพ่อฮอดเฮือนฮอดซานเด้อ บุ้ย พี่น้อง ระบบมาตรฐาน ระบบไฟ เอาโชว์ระบบไฟ <laughs> ออกมา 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 เอิ้นน่ะ นี่ขับเองนักเลงพอเพิ่นว่า ขับรถดีๆ เด้อลูกเด้อ บ๊ายบาย หลงไหล บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย หลงไหล บ๊ายบาย ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป คลิปนี้ ให้พี่น้องมีความสุขสู่คู่สู่คน ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ขับดีๆ เด้อ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วพุ่น คนเล็กเมียโต <laughs> คนเล็กเมียใหญ่ ลูกชายโตพี่น้อง <laughs>